สวัสดีครับพบกับผม T-Rex อีกครั้งนะครับผมจากที่หายหน้าหายตาไปนานไม่ได้อัดวิดีโอเลยคือหนึ่งเนื่องจากว่าเด็กขี้เกียจ สอง ก็ ไม่รู้จะอัดทำไมขี้เกียจเหมือนกันสองหัวข้อเนาะ เข้าเรื่องเลยแล้วกันฮะวันนี้ผมจะมา พูดถึงเกี่ยวกับการใช้ปืนของ Assault Class ที่มีปืนชื่อว่า G3A4 นะครับ เป็นปืนเริ่มต้นของ Assault Class ปืนตัวนี้ก็ผมคิดว่าเท่าที่เล่นดูนะครับ มันก็จะมีความเด้งสูงเพราะว่า มันมีความแม่นยำต่ำมากเลยนะครับ สภาพของปืนเนี่ยนะครับ ปืน G3A4 เนี่ยจะเป็นปืนที่ รูปร่างก็ไม่ค่อยสวยหรอกผมว่าเป็นปืนคล้ายๆสงครามโลกหรือเปล่าดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นั้นรูปร่างมัน มาดูรายละเอียดของปืนชนิดนี้กันดีกว่าครับ ปืนชนิดนี้นะครับผมความเร็วต่อรอบของลูกกระสุนนะครับ600ผมไม่มั่นใจว่าที่เคยพูดไปมันคืออะไรเนาะ600 ต่อ นาที 600 รอบหรือเปล่าต่อนาทีเนาะ มีทั้งหมด3แม็กกาซีนด้วยกันในแต่ละแม็กจะมีทั้งหมด 20 กระสุนนะครับ จำนวนลูกทั้งหมด60 ลูก แต่ก็ดีที่ว่าเป็นคลาสที่ว่ามีกระสุนเติมได้เรื่อยๆไม่อั้นเนาะก็ไม่ต้องซีเรียสไปยิงได้เรื่อยๆระยะเวลาในการ reload นะครับก็ใช้เวลาประมาณ 4.1 วินาทีก็ ค่อนข้างเร็ว พอสมควรแต่ก็ไม่เร็วมากกลางๆนั่นแหละแต่ก็ดีในหลายๆปืนเท่ากับ Assault Class นะครับ ระยะปืนเนี่ยอยู่ได้ถึง 220 เมตรระยะของปืนจะมองเห็นและยิงได้นะครับไกลกว่านั้นก็จะมองไม่เห็นแล้วต้องวิ่งไกลกว่าเดิมหน่อย นะฮะ ระยะเวลาในการซูม เข้าตานะครับในการซูมเนี่ย 0.2 วินาที ถ้าเปรียบใส่ในระดับ 3-4 คลาสก็อยู่ในระดับ กลางนะ <coughs> ส่วนเวลาเอาไว้ delay ในการเปลี่ยนปืนเนี่ยใช้เวลา 0.4 วินาที นะครับ ในการซูมเข้าตานี่ก็ 1.02 x ก็ระยะซูม 1 เท่า .02 นั่นเองนะครับ มาดูระยะในการยิงกันดีกว่า ระยะยิงของปืนชนิดนี้จะแบ่งเป็น 3 ระดับเนาะ ระดับแรกก็คือระดับใกล้กลางและไกลมาถึงระดับใกล้ก่อนแล้วกันระดับใกล้นะครับ ถ้าเกิดยิงเข้าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณที่ 21-25 damage แต่ถ้าในระดับเข้าหัวเนี่ย 44-53 damage ก็ถือว่าแรงนะครับ มันก็ไม่ได้ขี้เหร่มาก ในระยะกลางถ้ายิงเข้าตัว 17-21 damage ถ้ายิงเข้าหัวก็ 36-44 damage ก็ไม่ขี้เหร่เหมือนกัน ในระยะไกล ถ้าเขายิงเข้าตัวนะครับ 14-20 damage นะครับ ถ้ายิงเข้าหัว 29-42 ก็เริ่มต่ำลงมาแล้ว ระยะของปืนชนิดนี้นะครับเท่าที่ผมดูระยะต้นๆอยู่ที่ 0-15 เมตร ระยะนี้ก็จะดีด้วยนะครับ หลายๆคนก็จะอยู่ในระดับนี้แหละ แล้วก็ระยะกลาง 15-28 เมตร ระยะเนี้ย คนก็ เล่นกันบ่อย เป็นปืนที่อยู่ในระดับกลางก็ใช้ได้ครับไม่ขี้เหร่มาก นะแต่ส่วนใหญ่จะเป็น 15-30 แต่อันนี้ 15-28 ก็จะสั้นลงหน่อย ระยะตั้งแต่ 28 ขึ้นไปเนี่ยก็จะเป็นระยะไกล ก็จะอยู่ที่ 14-20 damage นะครับ มาดูถ้ายิงเข้าตัวนะครับ ถ้ายิงเข้าตัวเนี่ยถ้าฆ่าได้ก็ประมาณ 4-7 กระสุนนะครับ ต่อ 1 คน ถ้าเกิดยิงเข้าหัวเนี่ย ก็ 2-3 กระสุนต่อ 1 คน นะครับ ส่วน ที่จะ ฆ่าได้ต่อ เขาเรียกว่าอะไร magazine นี่ฆ่าได้ประมาณ 6 คนนะครับ ก็เลยประมาณนี้ ก็เป็นปืนที่ไม่ค่อยดีครับเป็นปืนเริ่มต้นก็จะไม่มีอะไรดีมากเท่าไหร่ นะครับอย่างที่ผมว่าครับ <coughs> ปืนชนิดนี้ก็ จะเป็นปืนเลเวลต่ำ เนาะและ damage ไม่ค่อยสูง damage ต่ำมาก และต่ำสมควร แล้วก็ความแม่นไม่มี จะใช้เวลาค่อนข้างยิงแต่ละคนจะนานพอสมควรนะครับถ้าเกิดดูมองดูในคลิปนี้นะฮะจะเห็นว่า บางครั้งหนึ่งคนนี้ใช้เวลานานมากกว่าจะตายเพราะว่าด้วย damage ที่ว่ามันต่ำ มันก็จะทำให้เรา ไม่ค่อยได้สกอร์ดีเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามครับ แต่ละปืนนี่ต้องใช้ความชำนาญในการที่จะฝึก ถ้าเรามีความชำนาญแล้วก็จะอย่างเงี้ยเห็นไหมฮะถ้าจะตายตั้งแต่แรกแล้วไม่ตาย ถ้าเรามีความชำนาญแล้วเราก็จะ มีความ แม่นยำมากกว่านี้เล่นได้ดีกว่านี้นะฮะแต่ยังไงนะผมก็มีความชำนาญผมก็เล่นได้ประมาณนี้แต่ยังไม่ได้เก่งมากนะครับแต่ก็พอเล่นได้ แต่ถ้ายังไงแล้วถ้ามีโอกาสเปลี่ยนก็เปลี่ยนปืนนะครับมันเป็นปืนเริ่มต้นเท่านั้น และขอบคุณมากครับสำหรับที่ติดตามรับชมมาและรับฟังมาจนจบเนาะ คราวหน้าจะมีอะไรเพิ่มเติมรอดูกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ